สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนเบลเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารของวิภาวีสีทอง กับการร่วมเล่นให้กับทีมฮุนไดเป็นฤดูกาลที่สองของเธอกันครับ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเธอก็มีลงสนามที่มาพบเจอกันกับทีมเก่าของพรพันธ์เกิดปราดของเรานั่นเอง ก็คือ ไอ บี เค ครับ แล้วทีมฮุนไดก็สามารถเอาชนะ ไอ บี เค มาได้ สามต่อหนึ่ง เซต แล้วฟอร์มของวิภาวีสีทองก็ต้องบอกเลยว่าเธอทำได้ดีอยู่ในมาตรฐานเลยครับ ทำได้ไปทั้งหมด สิบ แต้ม แต่สิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือเกมรับของเธอถือว่าเหนียวมากๆเลยครับ นี่แหละครับคือวิภาวีสีทองที่ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ แฟนๆชาวไทยเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วก็ชื่นชมในตัวเธอเลยครับกับฟอร์มแบบนี้ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์สุดน่ารักสุดน่าประทับใจแฟนๆชาวเกาหลีใต้ที่มีความชื่นชอบในตัวของวิภาวีสีทองก็ได้มีการทำป้ายของวิภาวี มีการเขียนหมายเลขเบอร์ของวิภาวีด้วยครับ แล้วก็เอาเข้าไปเชียร์ในสนามเลย แล้วเมื่อกล้องจับไปเขาก็มีการชูป้าย พร้อมกับมีการส่งเสียงเรียกวิภาวีของเราด้วย นี่แหละครับถือว่าเป็นเรื่องราวสุดน่ารักแล้วก็สุดน่าประทับใจจริงๆ ที่วิภาวีสีทองของเราได้เข้าไปอยู่ในใจของแฟนๆเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นฝีไม้ลายมือหรือว่าลักษณะนิสัยความน่ารักต่างๆ ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ สาวไทยของเราปังมากๆเลยครับ